สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าๆ แบบนี้นะครับ มื้อนี้ผมอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง เช้าๆ แบบนี้นะครับ ตลาดเพิ่นก็สิมีของขายหลายนะครับ ได้ยินเขาว่าจั่งซั้นนะครับพี่น้อง เช้าๆ แบบนี้นี่ของสิขายหลายครับในตลาดราษีไศล เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศลนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าตลาดนะครับ ไปเบิ่งในตลาดกันนะครับพี่น้องครับ ไปกันเลยครับ ก็มีผักขายหลายนะครับ เช้าๆ แบบนี้ครับผม ทั้งพุ้นมันก็มีครับ ทั้งฝั่งนี่ก็มีคือกันนะครับ เช้าๆ แบบนี้ก็ของขายหลายนะครับพี่น้อง ขายจั่งใดเนาะครับนี่ บักเขือเทศ บักพริกนี่ครับ
ละ 20 ละ 20 จ้า
อ๋อ มันมีสามถุงอยู่นำกันนี่ 20 หนึ่งบ่ครับ
จ้า 20 20
แสดงว่าสามถุง 20
จ้า
อันนั้นนี่หยังครับตัวนั้น
บักกอกบ้านเฮา
โอ้ เอาไปตำส้มตำแซ่บเนาะครับเนี่ย นี่ บักกอก ตำส้มตำแซ่บครับ บรรยากาศเช้าๆ นะครับ อยู่ข้างๆ หน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศลนะครับคุณผู้ชม ชาวบ้านเพิ่นก็มาขายผักครับ หลายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าทางนี้ไปเบิ่งนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ หอมก็สิแพงนะครับ ครับ หอมก็สิแพง พริกก็สิแพงนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ เดี๋ยวมาถามเพิ่นเบิ่งว่าหอมจักบาทตั้งไหน สวัสดีครับ หอมโลละจักบาทครับเนี่ย
มี 100
ตัวใด 100 ครับ
นี่ค่ะ สวยๆ นี่
โอ้ สวยๆ นี่ 100 กิโลละ 100 แม่นบ่ครับ ตัวนี้นี่กิโลละ 90 ตัวบ่ค่อยงามปานใดนี่ ตัวหล่นๆ นี่เด้
คือกันค่ะ
อ๋อ 90 คือกัน โอ้ คุณผู้ชมก็ถือว่าเนี่ยราคาดีเนาะครับเนาะนี่ ได้ราคาดีเด้นี่ เออ ราคาแบบสูงเติบอยู่นั่นนะ คัน 90 100 เนี่ย ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมสิย่างเบิ่งทางในก่อนเด้อ แล้วตอนนี้ผมก็ย่างเข้ามาในตลาดสดนะครับพี่น้องครับ ของถูกๆ นะครับ สามถุง 20 นะครับ เพียบเลยครับพี่น้อง ของหลายครับ ตลาดเทศบาล ตลาดสดเทศบาลตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวผมก็สิพาย่างเบิ่งนะครับ มาแต่เที่ยวครับ <laughs> เดี๋ยวสิข้ามไปฝั่งทางตลาดสดที่เพิ่นขายปลาขายหมูขายหยังทางพุ้นล่ะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง แล้วผมก็ทะลุออกมายังตลาดสดนะครับ ซึ่งบรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับเช้านี้
ดักแด้บ้านเฮา
ครับ ขายจั่งใดครับ ดักแด้บ้านเฮา
ดักแด้จานละ 20 พี่ สามจาน 50 ค่ะ โอเค
เดี๋ยวผมก็สิพานะครับ พี่น้องย่างเบิ่งว่าเช้าๆ แบบนี้นะครับ บรรยากาศตลาดเช้านะครับ หรือว่าตลาดสดอำเภอราษีไศลนะครับ ส่วนมากก็สิเป็นของ เขาเอิ้นว่าราคาส่งนะครับ ของราคาส่งเนี่ยครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้สามถุง 20 สามถุง 20 นั่นเองนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดไว้นำกัน สามถุง สามถุงให้พ่อค้าแม่ค้านำไปขายนะครับ เช้าๆ นี่ส่วนมากสิเป็นผักนะครับ คุณผู้ชม ปลาอาจสิยังมาบ่ทันฮอด ปลาเพิ่นไปหาอยู่ในแม่น้ำมูลอาจสิยังมาบ่ทันฮอดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากสิเป็นของราคาส่งนี่ ราคาส่งนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดไว้สามถุง สามถุงนะครับ สามถุง 20 บาท ชาวบ้านก็อาจสิเอาไปขายถุงละ 10 บาทประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้ บักฝรั่ง น่ากินครับ นี่ครับคุณผู้ชม เพิ่นก็สิเฮ็ดมันมัดไว้นะครับ เป็นผักราคาส่งนะครับ คุณผู้ชม เพิ่นสิเฮ็ดไว้สามถุงนะครับ สามถุง 20 บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ เฮ็ดไว้ให้พ่อค้าแม่ค้ารถพ่วงข้างมาเอาไปขาย หรือว่ารถพุ่มพวงมาเอาไปขายนะครับ คุณผู้ชม อันนี้ก็สายบัวนะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังครับเนี่ย
มันค่ะ มันนก
อ๋อ มันนกบ่
จ้า แซ่บ ซิมเบิ่ง
เอาเบิ่งใกล้ๆ
แซ่บ แซ่บ
เวลากินนี่ก็ลอกออกบ่ครับ หรือว่ากินเลย
ปอกออกค่ะ
โอ้ ปอกอันเปลือกมันออกบ่
ปอกง่ายๆ ใส่วิธีนี่
เออ โอ้ โอ้ แนวนั้นเลย อ๋อ ครับ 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 อ้าว เช้าๆ นี่ก็มีปูครับพี่น้องครับ โอ้ ปูคือหลายแท้ครับ ปู เอาไปหยังครับ ปูน้อยๆ จังซี่นี่ อ๋อ ใส่เบ็ดเอาปลานี่เนาะ หรือบางคนก็อาจสิเอาไปกินก็ได้แม่นบ่ แบบนี้คั่วกินจังซี่นี่บ่ครับ ตอนนี้คั่วแล้ว แต่ว่าส่วนมากเขาสิเอาไปใส่เบ็ดเนาะ
มันค่ะ มันสีฟ้า
อ่ะ ทางพุ้นก็ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นกันครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ ผมก็ย่างมาทางท้ายตลาดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ กับการรีวิวตลาดสดอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ